สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มารับฟังคอมเมนต์หรือว่ารับชมนะครับ หลังจากที่เขมรนะครับ ก็ได้ทำแบบทุเรศมากๆเลยนะครับ เหตุเกิดหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายเจ้าภาพกัมพูชานะครับ ก็ได้เอาชนะไทยไป สามต่อสอง เซต จากนั้นนะครับก็ได้มีกองเชียร์ไทยเดินลงมาจากสนาม แล้วก็ได้มีกลุ่มชาวกัมพูชานะครับ รออยู่เพื่อทำการประท้วงอยู่ทางลงพร้อมเสียงบูม Thailand Go Home ใส่คนไทย รวมไปถึงกีฬาชนิดอื่นๆด้วยนะครับ ที่ทีมชาติกัมพูชาแข่งขันกับไทย ก็จะมีเสียงกองเชียร์ตะโกนแบบนี้เกือบทุกชนิดกีฬาเลยนะครับ จนเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ช่วยกันห้ามออกไป เดี๋ยวเรามาลองชมคลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม หลังจากข่าวนี้นะครับได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเวียดนามบางท่านมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ รวมไปถึงชาวไทยและชาวกัมพูชาก็ออกมาคอมเมนต์ต่อการกระทำของแฟนกีฬาชาวกัมพูชาด้วยนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์นะครับแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัด เสียงสูงเสียงต่ำหรือว่าอ่านไม่ได้อารมณ์ยังไง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกกันหน่อยนะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเขมรประเทศคุณเป็นประเทศที่ไร้อารยธรรมมาก ไร้สติไม่มีแม้กระทั่งจรรยาบรรณของผู้ชม คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าการศึกษาบางทีมันก็มีผลกระทบ และมันก็แสดงถึงบุคคลว่ามีอารยะมากเพียงใด คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับคุณผู้ชม เวียดนามของเราจงดูเอาไว้ ดูพวกที่ขาดสติ ขาดคุณธรรม ไร้สังคม คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพวกคุณไม่ควรทำแบบนี้ ถึงพวกคุณจะไม่ชอบแค่ไหน ก็ไม่สมควรทำ ยิ่งเป็นเจ้าของจัดการแข่งขัน คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าพวกคุณเป็นเจ้าภาพเขาทำกันแบบนี้หรอ ไร้อารยะจริงๆ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ มิน่าประเทศนี้ถึงได้ถดถอยลงคลองเรื่อยๆ มุมมองถัดมาครับไม่มีประเทศไหนที่เขาทำกันแบบนี้และก็ไม่สมควรทำด้วย คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นกันทั้งประเทศจริงๆการทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติประเทศไทยชัดๆคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านต่อมาครับประเทศที่เขาพัฒนากันแล้วและเขาก็มีอารยธรรมมากพอเขาจะไม่ทำแบบนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเขมรพวกคุณกำลังประมาทประเทศตัวเองพวกคุณแสดงถึงธาตุแท้ของพวกคุณออกมาให้โลกได้เห็นกันแล้ว มุมมองถัดมาครับตอนประเทศไทยเขาชนะเขายังไม่ทำแบบนี้เลยมันช่างทุเรศจริงๆและจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของชาวเวียดนามนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าฉันไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของพวกคุณและเรามาฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชาต่อการกระทำของแฟนกีฬาชาวกัมพูชากันหน่อยนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านแรกนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งหน้าพวกเขาจะทำที่ไทยคนของเราจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเจ้าบ้านตะโกนแบบนี้ใส่คนในชาติของเรา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าวิดีโอนี้ไม่ควรแชร์ต่อสาธารณะถ้าเราแพ้แล้วเขาทำแบบนี้กับเราพวกคุณจะรู้สึกอย่างไรทุกๆชาติต้องการให้ประเทศของตนเองชนะเหมือนกันควรชั่งใจดู คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับไม่ต้องไปทะเลาะกับคนไทยหรอกมีแต่จะทำให้เสื่อมเสียเวลาสั่งสอนลูกหลานสั่งสอนให้หลงผิดบิดเบือนประวัติศาสตร์โดยเฉพาะพวกที่ไม่รู้ความจริงหากคุณต้องการทะเลาะกับพวกเขาจงรู้เท่าทันและแสดงความจริงเท่านั้นและปิดกั้นข้อมูลเท็จจากพวกเขา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับนี่หรือการเป็นเจ้าภาพที่ผิดศีลธรรมเกินไปและต้องจำไว้ว่าซีเกมที่สามสิบสามของประเทศไทยผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคือนักกีฬาไม่ใช่คุณแต่เป็นทีมชาติ มุมมองชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับกัมพูชาเราเจ้าภาพซีเกมควรต้องสร้างหน้าให้ประเทศชาติของเขมรเราอย่าโม้ชนะแล้วภูมิใจชนะแล้วควรชนะอย่างสมศักดิ์ศรี คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันโง่เขลาที่ทำกับแขกสมองรักชาติแต่นิสัยต่ำกว่าหมา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนกัมพูชาจะเป็นแบบนี้นักกีฬาของเราโดนแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงหยุดเถอะนะ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าโปรดหยุดแชร์วิดีโอนี้ถึงชาวกัมพูชาเกียรติของเราอย่าทำอย่างนั้นสงสารแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยชนะอย่างสมศักดิ์ศรีก็พอแล้ว คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับอย่าลืมว่าชาวกัมพูชาไปแข่งรายการต่างประเทศหลายรายการนะ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับพวกเกรียนไม่มีสมองไม่รู้จักไว้หน้าตาประเทศในฐานะเจ้าภาพควรให้เกียรติแขกด้วยความรักไม่ใช่ตะโกนใส่มันเกินไป คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่ากีฬาเป็นการสร้างมิตรภาพความสามัคคีและพัฒนาระหว่างกันชนะหรือแพ้เป็นเรื่องปกติและเราเป็นเจ้าบ้านไม่ควรทำแบบนี้มันไม่ดีลบวิดีโอนี้ออกไปซะบอกว่ารักชาติแต่การกระทำทำให้ชาติเดือดร้อน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับมีเหตุผลที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะประเทศไทยดูหมิ่นชาวกัมพูชาทางสื่อทางสังคมออนไลน์ชาวกัมพูชาจึงกล้าที่จะตอบโต้ในระดับนี้อย่างไรก็ตามการทำเช่นนี้จะทำให้คุณค่าของเราในฐานะเจ้าภาพลดลงและไทยก็เป็นชาติที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านถัดมานะครับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีประโยชน์และทำให้คุณค่าของชาติเสียหายชนะครั้งเดียวล้อเลียนพวกเขาอย่าลืมว่าพวกเราชาวกัมพูชาบางส่วนยังเป็นแรงงานไทยอยู่นะ มุมมองชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าคนพวกนี้ toxic ทำลายชาติของเรา คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับก็ได้เขียนแบบยาวเหยียดมากๆเลยนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่านี้เป็นการต้อนรับในฐานะเจ้าบ้านสำหรับแขกที่เพิ่งมาถึงในประเทศของคุณหรือไม่ซีเกมกีฬาเพื่อความเป็นมิตรความสงบสุขอาเซียนรวมกันเป็นหนึ่งการเป็นเจ้าภาพเป็นเกียรติแก่ประเทศชาติแต่เศร้ามากชาวเขมรบางคนก้าวร้าวและสร้างพฤติกรรมแย่ๆกับประเทศที่เข้ามาร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยลองคิดย้อนดูนะคุณกำลังทำให้คนเขมรตกต่ำจำไว้ว่าเขมรเป็นเชื้อชาติที่ซื่อสัตย์เคารพเป็นมิตรกับชาติอื่นๆโปรดใช้ความรักที่บริสุทธิ์เพื่อเอาชนะสิ่งไม่ดีและความเกลียดชังการโพสต์บนโซเชียลมีเดียด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมแสดงให้โลกตัดสินเชื้อชาติของเราหวังว่าบางคนจะเข้าใจสร้างซีเกมเพื่อผูกมิตรและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ใช่เพื่อเริ่มสงคราม เรามาต่อความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านถัดมาเลยนะครับระวังปี สองพันยี่สิบห้า ไทยเป็นเจ้าภาพระวังโดนเอาคืนนะ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าโปรดรักษาศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าภาพอย่าเพิ่มความเดือดอย่าลืมว่าเราต้องเจอพวกเขาเมื่อไปบ้านเขาทำไมเสื่อมเสียเกียรติชาติเช่นนี้ไม่สนับสนุนการกระทำดังกล่าว มุมมองของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับแรงงานกัมพูชาจำนวนมากไปทำงานในประเทศไทยรอดูว่าพวกเขาเหยียดเชื้อชาติเขมรหรือไม่ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่ามันผิดศีลธรรมมากที่คนต่างชาติมองว่าเราไม่ดีเป็นเจ้าบ้านและอย่าใช้คำพูดเช่นนี้กับใครไม่ว่าพวกเขาจะมีลักษณะอย่างไร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับทำไมคุณทำเช่นนี้แล้ววันหน้าถ้ากัมพูชาไปเล่นในไทยชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของชาวกัมพูชานะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องทำแบบนี้แล้วประเทศอื่นมองว่าเราไม่ดีกรุณาลบเดี๋ยวนี้นะ และเรามาฟังคอมเมนต์ชาวไทยต่อการกระทำของแฟนกีฬากัมพูชากันหน่อยนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ของชาวไทยท่านแรกนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าภาพพวกนี้จะกลับมาทำร้ายคนป่าเมืองเถื่อนเองปล่อยให้มันคลั่งไปเถอะประจานตัวเองให้โลกได้รับรู้ถ้ามีคนไทยเป็นอะไรไปแม้แต่ปลายเล็บคนไทยทุกคนจะไม่ยอมแน่นอน คอมเมนต์ชาวไทยท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าดีเลยทำข่าวนี้เยอะๆทั่วโลกจะได้รับรู้และจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของเขมรที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาครั้งแรกและก็จะเป็นครั้งเดียวพอ คอมเมนต์ชาวไทยท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเรื่องนี้ผมเองก็ไม่เห็นด้วยการกระทำแบบนี้มันไร้ศีลธรรมสุดๆกีฬามีแพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วให้เกียรติกันไม่ย่ำยีกันไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ความคิดเห็นชาวไทยท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าดีเลยให้คลิปมันถูกเผยแพร่ออกไปเยอะๆกว่าจะจบสี่เกมน่าจะยังมีเรื่องแย่ๆออกมาอีกเยอะภาพพจน์ของประเทศเจ้าภาพต่อสายตาชาวโลก คอมเมนต์ชาวไทยท่านถัดมาครับปกติแล้วเจ้าภาพกีฬาเขาจะเน้นภาพลักษณ์เจ้าบ้านที่ดีส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพที่ดีคนบ้านเมืองนี้เขาไม่สอนกันหรอหรือเกิดจากกระบวนการเก็บกดทับทางสังคมที่แพ้มาตลอดจากนั้นนะครับก็ได้มีชาวไทยมาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้ว่าการศึกษาน้อยแล้วเพิ่งได้จัดกีฬาครั้งแรกมันก็จะฟ้องฟูไปถึงกาแล็กซี่ และจากนั้นนะครับก็ได้มีชาวไทยมาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่าเขาจะเอาแต่คำว่าเอาชนะไม่สนใจหัวใจการแข่งขันกีฬาไม่สนใจส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่สนใจภาพลักษณ์ของตัวเองจบกีฬาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาใช้หนี้แค่นั้นสร้างศัตรูรอบบ้านไม่มีมิตรที่แท้จริง มุมมองถัดมาครับ เจ้าภาพครั้งเดียวและจะเป็นครั้งสุดท้าย แค่ซีเกมยังไม่มีมาตรการคุ้มครอง แขกต่างบ้านต่างเมืองได้เลย อย่าหวังจะได้จัดอะไรอีก ยิ่งรายการระดับเอเชีย อย่างอาเซียนเกม คือหมดหวัง ทำตัวเองขายขี้หน้าแท้ๆ และจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันน่าภูมิใจตรงไหน โอนสัญชาตินักกีฬาต่างชาติมาลงแข่ง ถ้าเก่งจริง ก็ใช้คนชาติเขมรลงแข่งดู จะมีน้ำยาหรือเปล่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ ถ้าผิดพลาดประการใด ยังไงผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ